สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำตัวหูฟังดีๆให้กับเพื่อนๆนะครับเป็นของตัว Samsung Galaxy นะครับผมหูฟัง Buds 3 FE ตัวใหม่ล่าสุดนะครับผมเป็น Galaxy Buds 3 นะครับ ทุกคนนะครับที่กำลังมองหานะครับหูฟังดีๆนะครับแล้วก็ตอนนี้จัดโปรโมชั่นนะครับ ถ้าเป็นหูฟัง Buds FE นะครับผมในเรื่องของระบบเสียงเบสหรือว่าการฟังเพลงนะครับผมตัวนี้ถือว่าแน่นเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของการตัดเสียงรบกวนนะครับ เทียบเท่ากับตัวใหญ่นะครับผมเป็น Buds 3 Pro นะครับแบตเตอรี่อึดนะครับใครที่ชอบฟังเพลงดูหนังนะครับผมนานสูงสุดถึง 8 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็มีไมค์นะครับช่วยตัดเสียงรบกวนอย่างที่ผมแจ้งไป แล้วก็ตอนนี้จัดโปรโมชั่นนะครับผมลดเหลือ 3,003 บาทนะครับผมจาก 4,290 นะครับผมใครที่สนใจนะครับผมก็สามารถแวะเข้ามา ซื้อหรือเข้ามาชมได้นะครับผมหูฟังนะครับ แบบดีนะครับนี่เป็นแบบก้านนะครับหูฟังตัดเสียงรบกวนได้ดีนะครับแล้วก็ มีให้เลือกถึง2สีนะครับสีดำกับสี ขาวเทานะครับผม